ว่าเอามาทำแกงส้มแต่ปลาช่อนยังไม่ได้ทีเลยฮะ หาบัวแล้วตอนนี้ เอาสาวสาวสาวใหญ่รุดเอาสาวสาว เอาสาวมาสาว ได้ไหม
ไอ้ไส้เดียวกันเลยนี่วะ
บอกเลยว่ามันใหญ่มากครับ มันใหญ่จริงๆ มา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 
โอ้ยเพื่อนโอ้ โห
ลุด ครับนี่เราก็ลงมาถึงหมายแล้วครับเมื่อกี้ตอนทำเรือ <laughs> ไม่ได้ถ่ายนะมั่วๆกันอยู่ ก็เดี๋ยวลงตีข้างในบ้างนะฮะนี่ลองดูก่อนบนเรือ นะครับตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้วมั้งยังไม่ได้ ออกมาเล่นอะไรกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวได้เวลาแล้วไปลุยกันนะครับวันนี้ก็ใช้เหยื่อค่ายเราล้วนๆนะฮะตกจากไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยเดี๋ยวไปลุยกันครับ ตอนนี้บางอมได้แล้วเบ็ดผมสายฝัง
ได้เลยเหรอ
ดึงลงไปนี่เลยนะ
ป้าหลักยามาคุณ
นี่เราทอดใหม่ตัวสิ
มาช่วยกันช่วยตะมากิน
นี่หลังอยู่เลยนี่หลังอยู่เลยนี่
ตี เลยอ่ะ ถึงเอาต้นไม้ท้องหรือว่าผมตกปลาไป
เอาหมดเลยโต๊ะ ไปเลยน้ำโต๊ะไปเลย
เอาไปเลยอ่ะ
เออดึงไอ้นี่ว่าเรือมากวะ
ไม่ช่วยดิ
งงอ่ะ โต๊ะไปดิ
ป้าติดยาแล้วอ่ะ ถ้าว่าปลาดีนะ
ตัวเหล็กแล้วมั้ง
แหม เห็นเนี่ยเห็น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  เห็นเนี่ย
ไอ้เบอร์เกิดโอ้ยพี่เด้
เย็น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 
ยากไปตะเกียบ เฮ้ยผมอยู่ที่ไหนก็เพื่อนกูอ่ะเชียร์ว่าเพื่อนว่าผม เห็นตัวปลาขึ้นมาแล้วมัน
โอ้ยแต่ดำจะยุบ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 มาทีเลยในพวกกัน
ว่าเอามา ทำแกงส้มแต่ปลาช่อนยังไม่ได้ทีเลยฮะ หาบัวแล้วตอนนี้
เห็นยังอ่ะ
คืออยากบอกว่าเรือนี่แบกน้ำหนักมากตอนนี้ <laughs> ไม่ไหว กว่าจะมาถึงที่ตื้น นู่นเขาอยู่กันกลางนู่น น้ำเยอะมากฮะ ที่ผมใช้เหยื่อเป็นตัวซุปเปอร์ 3.5 นะฮะ ที่มาหาฝั่งน้ำตื้นคือยืนตีมันเดินไม่ได้ฮะ4 คน เรือมัน12 ฟุต นี่แข่งกันว่าใครจะได้ก่อน เอาสาวสาวสาวใหญ่ลุดเอาสาวสาว เอาสาวมาสาว ได้ไหม
ได้ ไม่โจวิโจวิ แล้ว มันไม่มาครับ
โอ้ยแต่ดำดีให้แตกเลยเว้ย ดูผลงาน
โล่งเลยมา
ไปเลยดิ ชมผลงานชมผลงาน
น้ำตาใจว่าซะเลย
โอ้ปลาตัวแรกฮะปลาตัวแรก
ว้าเลยมือต้องลุกได้ตัวเยอะอยู่เลย
ยิงได้ช่องเลยอะไรเดียว กูมุนลุดอะไรเดียวอย่าเจ๊งนัด พอจังหวะก็พุทตีตึกก็หยิกเลย นี่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ต้องตามวนอยู่เดี๋ยวพุท ไป พักเที่ยง กินข้าวก่อนครับตอนนี้ได้มาหนึ่งท่านพี่ตั้มจัดการมาตัวนึงเมื่อกี้สาวมา <laughs> อันนี้กินข้าวก่อนนะฮะจริงๆว่าจะทำแกงส้มนู่นผักเต็มหมดแล้วนู่น ผักกระเฉดสายบัวพร้อมแต่ได้ลูกชันมาตัวหนึ่ง นี่กินข้าวก่อนครับ ข้าวเที่ยงเดี๋ยวแกงส้มกินเล่นกัน
ไหนไก่เอาเก้าได้เอา
นี่บางนบซื้อข้าวมา เดี๋ยวกินข้าวกันก่อน ตอนนี้ไม่รู้กี่โมงไม่ได้ดูนาฬิกา ฝนตกเลย
เปิดป่ะนะ
พวกของเก้า
มีซื้อ
ตอนนี้
นี่นะ
ข้าวกล่องมา
จอนว่ายมาเลยเบอร์เนาะ
ฮะ
จอนว่ายมาเลยเบอร์
กินข้าวกันก่อนแล้วกิน ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะฝนตก พาเรือมาแต่เดินในน้ำนู่นเซียนยืนเต็มเรือเลยฮะ มันก็ยืนตกกัน วันนี้ยังไม่ได้คลิปปลากัดเลยนะ โอ้กลัวปลาว่ะ เนี่ยก็อีวะ <laughs> เนี่ยก็อีกลัวปลา
ไอ้ไส้เดียวกันเลยนี่วะ
บอกเลยว่ามันใหญ่มากครับ มันใหญ่จริงๆ <laughs> โหกลืนนะฮะ นี่ดู
มันจะคืนอ่ะ
กลืนครับกลืนกลืน
คืนเลยอ่ะ
ซุปเปอร์อึ่ง3 เซนครับตัวนี้สีแดง นี่ดูโหกลืนนะครับนู่น อยู่ในคอนู่น แหม ไม่ทันตอนกัดดูดิ
กุ้ง300มึก 300
ใหญ่จัดตัวนี้ แหม
กับเดี๋ยวให้มาไปเอาหน้า
ตีไข่แตกแล้วฮะตีไข่แตกแล้ว
คืนไม่ได้ปืนวะ
กับ
โอ้เราให้ลุงเขาหวดกันนะฮะ หลังบ้านคน อย่าว่าไปติดลึกเลยโอ้ไปนี่นี่จองนี่ ตรงต้นไม้นี่ ตรงหน้ามันหนอกว้าน ช่องกว้าน เอาอะไรตรงหน้าเลย ออกสายลาวบักว่าเลย บอกเลยไอ้ตีไม่ตรงนี้ไม่ยอมตีกัน ให้ติด ให้ติด นี่ตอนนี้ฝนไล่ขอบอกครับจริงๆว่าจะตกกันต่อแล้วครับเมื่อกี้ แต่นี่ฝนมาอย่างหนักเลยตอนนี้ก็5 โมงแล้วฮะ ไม่ไหวถอยทับ ขนของขึ้น ได้2 ตัวครับ ได้เด็กแว้นมา2 ตัว ของพี่ตั้มตัวหนึ่งของผมตัวหนึ่ง
เตียนเลยนั้นมาว่ายกเหรอ
ถือว่าสนุกครับวันนี้มาพักผ่อน นี่2 คนนี้ว่าวไม่ได้ปลา
เดี๋ยวนี้ว่าไว้ในป่าวันนี้เขาอ่อนท่อให้
อ่อนนะอ่อนสองคนนี้อ่อน อ่อนอ่อนมากเลย ตกยังไงก็ไม่ได้ปลา
เดี๋ยวมาแก้มือครับ
มาได้เกรอด
โอ้โห
มาได้เกรอด มาอมยังไงนอกคนเดียวไม่ได้ที่
มาแรงแซงทางโค้งบอล โอ้โหตัวนี้ เวียดใหญ่
มามา
โอ้ยเบียร์ดู โอ้โห
ลุด
โอ้ลุกไปดี
เดี๋ยวนะ
ซุปเปอร์เอิงเกียวครับ
สายจิ๋วสายจิ๋ว
ตัวตายตัวตายมาเลยครับ
โดไปเลยโดไปเลย
ไหน โอ้เก่งซ้ำเลยเก่งซ้ำเลยทำฝาเลยมึง
ใครไม่ได้ปลาที่วะพวกเรานี่
นัวเวียงอยู่เลย
เนี่ยตกปลาเป็นไม้อ่ะ
เก่งซ้ำเก่งซ้ำเลย
ตกปลาเป็นไม้อ่ะ
ผมมือใหม่
ตีกับคู่
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
มืด มืด ก็จบ คลิปครับรอบนี้
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
ปลา 3 ตัว กับคน4 คน
I like you, I can't wait.
ให้ทายดู ว่าใครไม่ได้ปลา
A first time,
ถือว่าคลิป นี้มาสนุกครับพักผ่อน
a first date.
ฝนตกไล่แล้ว
You're so fine, I'm so late.
นะครับกลับก่อนยังไงเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับสำหรับวัน
You sip wine, I drink straight.
นี้ลากันไปก่อนครับ
Don't waste time to my place.
I feel my heart erase. So catch me if I fall.